สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านสตอรี่นะครับผมพ่อโอ๋นะครับวันนี้จะพาทุกๆคนนะครับหนีความวุ่นวายจากเมืองเชียงใหม่นะครับ มาพักที่โรงแรมนีรารีทรีทนะครับที่จังหวัดนครปฐมนะครับผม มาเลยครับตอนนี้เราเปิดห้องเข้ามานะครับผม ห้อง มินิมอลสุดๆนะครับ เป็นแบบ สีไม้เรียบเตียงใหญ่นุ่มมากนะครับผม บรรยากาศดีน่านอนมากเลยครับคืนนี้ อันเนี้ย วิวเนี่ยที่ให้ดูคือวิวจากระเบียงห้องนอนนะครับ ห้องพักที่ผมพักนะครับ เช้าวันนี้นะครับที่ตื่นขึ้นมาบรรยากาศดีนะครับ เห็นแม่น้ำลิบๆนั่นไหมครับอันนั้นเป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับผมโรงแรมนี้ติดแม่น้ำเลยครับผม ครับผมโซนตรงนี้นะครับเป็นโซนของแผนกต้อนรับหรือ reception นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมพามาตอนนี้เพราะว่าเมื่อคืนนะวันแรกที่เข้าพักอ่ะผมมาเช็คอินตีหนึ่งกว่า นะครับผมก็เลยไม่ได้มีโอกาสถ่ายให้ทุกๆคนดูตอนนี้ตอนเช้าก็เลยได้โอกาสถ่ายให้ดูนะครับ ว่าเดินเข้ามาเจออะไรบ้างบรรยากาศดีจริงๆบอกเลยนะครับผม ตรงนี้เป็นห้องโถงนะครับซึ่งเขาเปิดกว้างเอาไว้ ให้ลูกค้านะครับได้รับบรรยากาศได้รับพลังบวกของธรรมชาตินะครับเดินชม ทั้งลมน้ำแล้วก็บรรยากาศดีๆนะครับเขียวไปหมดทุกสิ่งอย่างเลยครับผม โซนตรงนี้ก็เป็นโซนสระว่ายน้ำของโรงแรมนะครับซึ่งสระว่ายน้ำก็จะติดกับแม่น้ำท่าจีนอีกนะครับผมแล้วก็ส่วนด้านหลังข้างในโรงแรมเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยสีเขียวของต้นไม้ต้นหญ้าธรรมชาติทุกสิ่งอย่างลมโกรกนี่แบบโหนั่งจะหลับให้ได้เลยครับบรรยากาศดีจริงๆครับผม บรรยากาศแบบนี้นะครับผมขอกาแฟ ร้อนๆอุ่นๆสักแก้วนะครับ โหเข้ากับบรรยากาศมากเลยได้พักผ่อนเต็มที่จริงๆครับ ที่นี่ ไปครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศสวยๆสวนหลังโรงแรมที่อยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนกันนะครับผมไปชมบรรยากาศกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ